อันสิมาสร้างสวรรค์วิมานนี่ยังให้เพิ่น อันนี้ก็เอิ้นว่าประมาทพระรัตนตรัยประมาทพระพุทธเจ้าเด้ เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยทำของเพิ่นออกจากความ บริสุทธิ์ภายในใจล้วนๆเลยมีแต่เมตตาล้วนๆบ่มีแนวอื่นอยากได้จักเม็ดเลยปราสาทราชวังเงินทองทรัพย์สินสมบัติอิหยังก็สร้างเพิ่นบ่อยากได้เพิ่นสละถิ่มเบิดแล้ว อย่าว่าเดี๋ยวสิมาสร้างให้ดอกศาลาเดี๋ยวสิมาสร้างให้ดอกน้ำสิมาสร้างอันนั้นอันนี้ให้ดอกจังซี่ ประมาทเพิ่นเด้หั่น เพิ่นไปอยู่ป่าตรัสรู้อยู่ป่าเพิ่นถิ่มสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่เฮาว่าสิสร้าง เพิ่นถิ่มเบิดแล้วเด้อัน ทั้งหลายแหล่ที่ว่า ของ ที่เพิ่นมีทุกอย่างนั่นแหละปราสาทราชวัง ทั้งหลายที่ว่า จักโบสถ์จักศาลาอิหยังมันบ่ได้เทียบกันดอกกับสิ่งที่เพิ่นถิ่มไปแล้ว ขุมทองสี่ขุม ที่เป็นสหชาติเกิดพร้อมกับเพิ่นเพิ่นสละออก ขุมทองนั้นใช้ตลอดชีวิตก็บ่เบิดเด้คือว่าไปขนออกมาก้อนหนึ่งก็ผุดปุ๊บขึ้นมาทันทีขนออกมาก้อนหนึ่งก็ผุดขึ้นทันที พวกเฮาอาจจะคิดว่ามันเป็นนิทานนอค่ำแม้กระทั่งอยู่เมืองลาวเดี๋ยวนี้ก็ยังมีไปหักออกมาปะมันปุ๊ดขึ้นมาอีก ก็ยังมี พวกเฮาอาจจะคิดว่าถึงดอกว่านั่นนั่นเขาเจ้าคนมีบุญแท้ๆ เพิ่นเป็นคนที่สละตัวเองเสียสละเพื่อผู้อื่น น้อมใจลงไปน้อมก้มหัวลงไปรับใส่คน รับใส่บ่ได้เพื่อหวังประโยชน์หยังบ่ได้หวังว่าผู้นั้นผู้นี้สิเข้ามาลบเคารพนับถือบ่ได้หวังว่าผู้นั้นผู้นี้สิเอาข้าวน้ำมาให้กินบ่ได้หวังหยังใดๆทั้งสิ้นแม้กระทั่ง คำสรรเสริญบ่มีเลย นั่นแหละคำว่าโตกูของกูบ่มีสำหรับเพิ่นน้อมจิตลงไปเต็มที่สำหรับสิรับใส่คน เพิ่นรับใส่คนเด้นั่น รับใส่เบิดทั้งหมูหมากาไก่ วิญญาณเปรตผีสัตว์นรกทั้งหลายรับใส่เขา เพิ่นเบิดโตกูของกูแล้ว เมื่อเพิ่นเบิดคำว่าโตกูของกูแล้ว การทำประโยชน์เพื่อสาธารณะมันจึงออกเต็มที่ บ่มีจักหน่อยเลยคำว่าตัวกูของกูบ่เวลาคนมาด่าเพิ่นเพิ่นก็เสย มายกย่องเพิ่นเพิ่นก็เสย นะมันบ่มีโตกูของกูแล้ว เนี่ยจังว่านิดหน่อยก็บ่เป็นตประมาทในคำสั่งสอนของเพิ่นนะ อย่าลืมว่าสี่โลกนี่เพิ่นถิ่ม คำว่าสี่โลกเฮาอาจจะบ่เข้าใจ อมรโคอมรโคยานทวีปโลก อยู่พุ่นโลกวุ่น ปุเพวิหะทวีปโลกอยู่ข้างนั้นนะ อันนี้ชมพูทวีปโลกหมายถึงว่าความเป็นจักรพรรดิของเพิ่นต้องปกครองโลกทั้งสี่โลกนี่เพิ่นถิ่มทั้งสี่โลกเอา คิดเบิ่งดูว่าทองคำทั้งเบิดในโลกนี้โลกนั้นโลกนั้นโลกนั้นทั้งเพชรนิลจินดาทั้งหลายแหล่ถิ่มเบิด แต่ก็ความเคารพนับถือของจักรพรรดิจักรพรรดิไปทางใดก็สร้างเดินทางไปโดยอากาศใส่เกลือกแก้ว บ่จำเป็นต้องรบหอ กับบริวารทหารเต็มอยู่ผู้ใดสิไปรบสู่ หอมาเต็มที่ปานนั้นล่ะ มีผู้ใดอยากสู่ได้แนวนั้นล่ะ พวกสร้างแก้วมาแก้วขุนพ้นแก้วทั้งหลายลูกแก้วนี่การรบของเพิ่นรบโดยคุณธรรมต่างหาก แต่ว่าถ้าสิรบด้วยอาวุธพระขันแก้วอันเดียวเท่านั้นฟาดลงบาดเดียวมุนเบิด พวกเฮาอาจจะบ่ บ่คาดคิดว่ามันสิเป็นไปได้แต่ว่าคนคนมันมีบุญ คนมีบุญสัตว์ตะกี้เว้าได้ สัตว์น่ะ คนกับเทวดาเว้ากันได้เห็นกันได้พญานาคพญาครุฑต่างๆเห็นกันได้ เว้ากันสื่อสารกันได้ธรรมดาคือเฮาเห็นกันเดี๋ยวนี้เลย ถือว่าลุกขเทวดาน้ำต้นไม้ อย่างมาถ้าเขาสิถามเขาก็ปุ๊ดออกมาล่ะแปลงเป็นโตออกมาคุยกันเจ้าสิไปไสมาไสเฮ็ดจังซั่นจังซี่คุยกันธรรมดาปกติเลย เพราะว่าจิตใจของเขาเจ้าเนี่ย คิดว่าจะมีความเบียดเบียนให้ผู้ใดเสียใจเสียชีวิตทรัพย์สินน้อยหนึ่งก็บ่มีนี่เขาเอาความบริสุทธิ์ตัวนี้ ที่มาเป็นเครื่องสื่อสารกันมันก็เลยบ่มีเครื่องกั้น ศีลของเขาเจ้าก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันสมบูรณ์หมดแล้ว เฮาเคยอ่านนิทานว่าสัตว์เว้ากันคนก็เว้ากันกับสัตว์ได้ เฮาคิดว่าสิบ่มี เดี๋ยวนี้จิตใจของคนมันความโลภมากวมหมดแล้วความโลภกุมรัดกุม เป็นร้อยสั้นพันสั้นแล้วมันก็เลยบ่อาจสามารถจะไปคุยกับเทวดาได้ เทวดาอากาศเทวดาลุกขเทวดาหรือ ภูมิเทวดานี่ตะกี้คนธรรมดานี่ก็ยังคุยกันได้เด้สัตว์ต่างๆก็คุยกันได้ เว้ากันได้ เขาบ่ได้ตีได้ขากินกันเด้ แต่ว่ามันมีนิดๆในใจมันเลยมาเกิดรับเศษกรรม พวกเขาอาจจะบ่เคยฮู้บ่เคย บ่เคยรู้จัก <coughs> ตะกี้ควาย งัวต่างๆนานาพวกกระต่ายเสือหมู่นี่คุยกันได้เบิด พวกพญานาคพญาเนกหมู่นี่ขึ้นมาสิถ้าอันนั้นอันนี้เหียตกลงน้ำ ก็เอิ้นหากันโลด โอ้ยอันนั้นหลุดมือเอาให้แน่นี่ผู้นั้นก็บุ๋มลงไป ขาบไม้กันเพอเบอร์โลดบ่ได้ตื่นย่านกันเพราะว่าจิตใจของเขาเจ้านี่มันบ่มีเลยคำว่าที่ทำลายเบียดเบียนผู้ใดให้เสียอกเสียใจบ่มีเลย นิดหนึ่งก็บ่มีนั่นแหละคือความบริสุทธิ์เลยศีลไปอีกแล้วอันนั้นบ่ต้องห่วงเลยอันตัวนั้นตัวนั้นตั้งหาก แต่ว่ามายุคสมัยของพระพุทธเจ้าเฮานี่เพิ่นก็เลยได้สอนแม้กระทั่งว่าศีลห้าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้แต่กี้บ่ได้สอนว่าแบบนี้ เป็นไปตามยุคของแต่ละองค์แต่ละองค์ พระพุทธเจ้าพระปทุมมุตตระนี่เพิ่นบ่ได้สอนหยังมากเลย ทำจิตอย่างนี้นะพวกเธอจะถึงพระนิพพานเฮ็ดไปโลดบ่ได้มีข้อปฏิบัติมากขนาดนี้ เนี่ยจะคอยเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลงเป็นไปตามความเห็นแก่ตัวของแต่ละยุคแต่ละยุค ยุคนี้เพิ่นว่าเป็นยุคปัญญาธิกะผู้ใดเย็นยุคเอ่อเป็นผู้ใด ยิ่งโดยปัญญาผู้นั้นออกจากทุกข์ได้ผู้ใดเห็นทุกข์เร็วผู้นั้นสามารถที่กล้าหาญบากบั่นถอนความ อาลัยอาวรณ์จากสิ่งที่รักได้ไป นั่นแหละจังว่ากล้าหาญบากบั่นกล้าหาญตัดสินใจออกได้เพราะว่าเห็นทุกข์ไปในภายหน้า แต่ยังมีความอาลัยก็เกิดอีก นะ เกิดอีกในภายหน้านั่นแหละ เพราะว่าหยังถ้าเฮาฮู้จักคำว่าในวัฏฏะสงสารอันนี้มีแต่การเวียนว่ายตายเกิดถ้าเฮาฮู้คำว่า ในโลกนี้บ่มีปัจจัยอันใดให้เกิดความสุขได้เลยมีแต่ปัจจัยแห่งความทุกข์ล้วนๆเลยถ้าเฮาเข้าใจถึงพริกถึงขิงมันแล้วถึงที่สุดมันแล้ว มีแต่ปัจจัยแห่งเป็นทุกข์ทั้งนั้นเฮ็ดอิหยังก็สร้าง เป็นเพื่อให้ความทุกข์ทั้งนั้นแหละนอกจากเฮ็ดเพื่อละเท่านั้นจึงสิบ่ทุกข์ ถ้าเฮาเข้าใจคำว่าสุขกับทุกข์บ่ได้มีจริง มีแต่ความยึดมั่นถือมั่นเข้าใจว่ามันเป็นสุขซื่อๆเนี่ยมันอยู่นี่หนึ่งเด้มันอยู่ง่ายๆนี่หนึ่งแต่ว่าเฮา คิดว่ามันสิยาก สุขกับทุกข์ก็แค่ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ก็ดับไป คำว่าสุขก็คือความพอใจยินดีแล้วก็หวงแหนบ่อยากให้มัน บ่อยากให้มันอันตรธานหายไปจากเจ้าของเอง นั่นแหละก็เลยเข้าใจว่าเจ้าของสุขเพราะว่าได้สิ่งนั้น แท้ที่จริงสุขกับทุกข์บ่มีจริง ถ้าเฮาถึงมันแล้วหั่น มันก็แค่สิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ดับ ความ ได้มาดังที่ปรารถนา เอิ้นว่าสุขบัดนี้ถ้ามันหายไปเอิ้นว่าทุกข์แท้ที่จริงมันได้มาดังที่ปรารถนามันก็แค่เกิดขึ้นซื่อๆแต่ว่าเฮาเฉยๆอยู่ บ่มีความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเลย เมื่อมันเสื่อมไปก็คือมันเสื่อมไปมันอยู่เท่านี้นึง แต่ที่เพิ่นบ่ได้สอนหลายปานนี้มีพระพุทธเจ้าโคดมเฮานี่สอนมากที่สุด พระพุทธเจ้าองค์อื่น การสอนของเพิ่นลดหย่อนผ่อนลงไปตามลำดับ สัทสัทธาธิกะนี่สอนเครื่องหนึ่ง สอนเครื่องหนึ่งของพระพุทธเจ้าโคดม วิริยะธิกะนี่สอนนิดหน่อยเทศนา หมื่นปีเทศเทื่อนึงจังซี่ ห้าพันปีเทศเทื่อนึงไปจังซี่เด้ บ่ได้เทศดูแบบนี้เด้แต่ว่าพระพุทธเจ้าโคดมเฮานี่นำเอาเบิดมื้อเบิดคืนเบิดเว้นเลยมีเวลานอนพักร่างกายอยู่สองชั่วโมงมั่ง ชั่วโมงหนึ่งมั่งดีบ่ดีบ่นอน บ่ได้หลับซ้ำ เพราะว่าเร่งอยากให้คนเข้าใจทุกข์ คำความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในความสุขนั่นแหละคือทุกข์ ความปรารถนาสุข นั่นแหละคือทุกข์ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้ถึง ถ้ามันถึงแล้วมันฟังง่ายๆหนึ่งเด้อันคำเว้าอัน โอ้มันเป็นแบบนี้แบบนี้มันสิมันสิลงโตของมันปั๊บปั๊บปั๊บทันทีเลย ผู้ข้าเจ้าถึงแล้ว ซุมื้อนี่มันมันสิมีแต่โลโก้สโลแกนจินตนาการเข้าใจว่าเจ้าของว่างได้ นะเข้าใจว่าซื่อๆเด้ คือเฮาเข้าไปอยู่ในห้องว่างโอ้ห้องนี้ว่างเนาะแต่ของยืนอยู่ในห้องว่างยังบ่ฮู้ตัวอีก มันเลยบ่ว่าง อันนี้ก็บ่เข้าใจอีก เข้าใจว่ากูบ่ย้านตายจักเม็ดบัดสิตายมาเนี่ยลุกลี้ลุกลนฮ้อนฮนเจ็บปวด ย้านเด้บัดนี้อันนี้เป็นจังซั่น ถ้าบ่ย้านตายมันสิบ่มีคำว่ากูบ่ย้านตายครับมันเสยอยู่มันรู้ มันรู้แค่ว่านี่เกิดนี่ก็ดับนั่นนะอ่ะถึงเวลาสิดับบ่ถึงแล้วนะ กำหนดจิตเลย สิไปไสมาไสใดทั้งนั้นแหละคนมีบุญเท่านั้นที่เฮ็ดได้ เขาบ่ได้ย้านตายเด้ นั่นแหละจังว่าอยากรู้สวรรค์อยากรู้พระนิพพานก็ให้รู้ไว้เฉพาะตอนที่มีชีวิตอยู่ ถ้ารู้ตอนมีชีวิตอยู่แม้นอยากไปก็ไป หมายถึงไปนิพพานเพราะว่ามันรู้วิธีมันแล้ว แม้นบ่อยากไปก็บ่ต้องไปก็แค่นั้นเออกูบ่ไปหรอกนิพพานตอนกูไปอยู่ดุสิตก่อนกำหนดไปอยู่ดุสิตเลยจิตติดที่ไหนย่อมไปเกิดที่นั่นก็คือติดดีล่ะก็คือไปติดอยู่สวรรค์สันดุสิต ติดหยังบางที่ก็ติดเป็นห่วงหมู่พวกคณะทั้งหลายที่เคยบำเพ็ญเพียรมานำกัน ห่วงบ่เป็นห่วงเพื่อเอาหยังห่วงเพราะว่าอยากให้ผู้นั้นพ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 ้นบ่ได้ห่วงเพราะว่าแนวอื่น นี่มันมันต่างกัน ตอนไปค้างอยู่พรหมโลกสั้นนั้นสั้นนั้นสั้นนั้นดอกเว้ยก็มันได้แล้วมันเฮ็ดเป็นแล้วอยากไปไสก็ไปได้บ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ใดสิมาบังคับเฮาไปบ่ได้ขึ้นอยู่กับไผสิสาปแช่งบ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ใดสิมาขวาง แล้วก็บ่ได้ขึ้นอยู่กับไผสิมาให้พรเฮาดอก ผู้ใดให้พรมันก็บ่เป็นไปถ้าเฮาบ่เฮ็ดเองผู้ใดสาปแช่งเฮาก็บ่เป็นไปดังที่เขาสาปแช่งถ้าเฮาบ่เฮ็ดเองนะ ฉะนั้นอัตตหิอัตโนนาโถนี่บ่แม่นความเห็นแก่โต บ่แม่นว่าเห็นแก่โตด้วยความอยากได้เบียดเบียนอยากใหญ่กว่าหมู่เด้ เป็นที่พึ่งของตนพึ่งแบบใด แท้ที่จริงแล้วเบิ่งมหาบุรุษของเฮาโลดคือพระพุทธเจ้าเฮานี่น้อมจิตลงไปรับใช้เบิดทั้งสัตว์ สัตว์สาต่างๆน้อมจิตลงไปใส่เขา คือรับใส่โดยบ่ได้มีความถือตนถือตัวว่าเป็นของกูหรือกูเป็นผู้ใหญ่ หรือกูเป็นผู้มีอำนาจเด้ เฮาเคยได้ยินได้ฟังอยู่ดอกนา ชาติที่เกิดเป็นกระต่ายโดดแล่นเข้าไฟให้ฤาษีกินนั่นรับใส่บ่ล่ะ บางชาติชาติที่เป็นฮอดกษัตริย์ซ้ำกระโดดลงไปให้เสือกินนั่นรับใส่บ่ล่ะ เฮ็ดเป็นคติตัวอย่างให้คนเบิ่งในสุดท้ายแล้วพระองค์ก็พ้นไปแล้วนะก็ต้องบำเพ็ญสะสมสิ่งเหล่านี้นี่เอง พวกขอทานบัดนี้เขามาขอหยังให้จนเบิด คือชาติที่เป็นพระเวทนะ ขอเมืองก็ให้เมืองขอเมียก็ให้เมียขอลูกก็ให้ลูกนี่คือน้อมจิตเข้าไปรับใส่คนว่าธรรมดาเด้ พวกเขาอีหยังแค่คนเว้าซื่อๆก็เอ้ย แม่นความเขาเด้เนาะโลดอ่ะ ปานว่าเขาป้อนเขา นี่แหละคือบ่เป็นตัวของตัวเอง ต้องเป็นตัวของตัวเองตัดสินด้วยตัวเองนี่มันจังใด คือเฮาได้ยินในโทรทัศน์น่ะจงเป็นแสงสว่างจงเป็นตะเกียงให้กับตัวเองเถิด ตะเกียงแบบใดก็เอาธรรมะนั่นแหละเป็นแนวทางเดินคำว่าตะเกียง แสงสว่างนี่คือแสงสว่างทางปัญญาปัญญาแปลว่ารอบรู้ในกองสังขาร รู้เบิดแล้วในสังขารนี่ รู้แหละก็เป็นไปตามนั้นย่างไปตามนั้นนั่นแหละแสงสว่าง มันไกลกันหลาย ฉะนั้นให้เป็นตัวของตัวเอง โดยบ่ได้เบียดเบียนไผดอก หลักธรรมของเพิ่นเพิ่น ทุกภพทุกชาติที่เพิ่นเกิดมานี่ทรงพรหมวิหารสี่ตลอดเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อันนี้เป็นเครื่องอยู่ของเพิ่น เพิ่นรู้โพธินิพพานแต่ว่าเพิ่นบ่ไป เพิ่นเอาถึงที่สุดของเพิ่นแล้วเอาพระสังก็ปล่อยให้องค์อื่นมั่งจังซี่เพิ่นจังไป บัดนี้แม้นอยากไปก็ไปแล้วบัดนี้นั่นแหละ ต่างกันเด้ ให้รีบเร่งเอาตัวเองอย่าอย่าคิดว่ามันบ่มีเด้สวรรค์นรก อย่าคิดว่ามันบ่มี เพิ่นบ่ทันได้พ้ออย่าคิดได้เมื่อสายไปแล้ว <coughs> คนเฮาส่วนมาก สิเห็นคุณค่า ของสิ่งอื่นๆที่นั่นคือสิ่งที่เสียไปแล้วจึงเห็นคุณค่าได้สิบอกให้ มากคือเฮาแล่นหาคนตายแล้วนั่นแหละ สมมุติว่าหลวงปู่องค์นั้นองค์นี้โอ้ยบารมีเพิ่นสูงพอแต่เพิ่นตายแล้วก็เสียดายเด้แล่นไปหาไปกราบพระเจดีย์เพิ่นต่างๆนานา ขณะที่เป็นอยู่นี่บ่ได้เห็นมองข้าม มองข้ามหม้องใดก็มองข้ามเจ้าของนั่นแหละบ่ได้มองข้ามไผดอกแท้ที่จริงแล้วมองข้ามเจ้าของเด้ แล่นไปไสก็สร้างไปหาองค์ใดก็ตาม อยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าก็สร้างพระอรหันต์ก็ตามถ้าเฮาบ่เฮ็ดเองเป็นไปบ่ได้ที่สิพ้นออกจากทุกข์ได้ แต่เฮาเฮ็ดเองก็จังเป็นไปได้เฮ็ดไปตามที่เพิ่นบอกเพิ่นสอนนั่นแหละ พยายามน้อมจิตทำความคิดเห็นให้มันตรง เมื่อมันตรงแล้วมันก็ฮู้เห็นของมันเองนั่นแหละ เห็นหรือบ่เห็นก็สร้าง เพราะว่าการเห็นที่แท้จริงคือการเห็นความคิดของเจ้าของกับความยึดมั่นถือมั่นเจ้าของที่กำลังถูกอยู่แล้วก็ละที่เจ้าของละทั้งในนี่ ละความยึดมั่นถือมั่นทั้งในคอยปลดคอยปล่อยออกทีละอันละอัน การปฏิบัติทั้งหลายแหล่นั้น บ่ได้เอาการเห็นมาเป็นเครื่องยืนยันเด้แต่ว่าเอาตัวจิตที่ละได้เพื่อเป็นเครื่องยืนยันเจ้าของเอง ยืนยันว่าเจ้าของพ้นใดจุดใดจุดใด เพิ่นจึงเรียงลำดับแบบรูปการสอนมาคือมีโสดาสกิทาคาอนาคาละกิเลสเท่านี้เท่านี้เท่านี้ก็ว่าไป ว่ามื้อนี้มันก็พิเศษอยู่ให้ทุกคนน้อมจิตดีๆ ให้น้อมจิตดีๆ อยู่ในปัจจุบัน ผู้ใดบริกรรมนะมะพะทะหายใจเข้านะมะหายใจออกพะทะให้อยู่ซ้ำนี้ ความรู้สึกลมเข้าในหูดังนี่กับคำบริกรรมคู่กัน มีเท่านี้ ผู้ใดภาวนาพุทโธก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเท่านี้บ่ให้มีหยัง ความรู้สึกต่างๆที่สิเกิดขึ้นในขั้นต่อไปถ้าจิตมันรวมแล้วเป็นสมาธิ เข้าฌานใดที่หนึ่งที่สองที่สามได้หรือบ่ได้ก็ให้สังเกตอาการปีติขนหัวลุกวูบวูบวาบวาบหางคนก็ซ่าหนังหัวหยาหนาซ่าซ่าไป เออหางคนก็เป็นจุดตืดตืดตืดอยู่ในระหว่างกลางคิ้วนี่เนี่ย ก็สร้างมันบ่จะไปคิดว่าผีจะไปคิดว่าใดๆทั้งสิ้นให้แค่รู้ ดูอาการนี้ เดี๋ยวก็อยู่ในคำบริกรรมจนว่ามันสิลืมไปก็ปล่อยมันลืมไป อันนั้นคืออาการต่อไปที่สิเป็น เอาสมาทานมัน